ย้ำเหมือนเดิมนะครับทุกตัวที่นำมาแชร์นะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้จะมาแชร์หวยพ่อพรบ้านดุงนะครับผมงวดที่แล้วให้39ล่างมาตรงๆนะครับผม งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมหวยพ่อพรบ้านดุงนะครับผมงวดที่แล้วแกให้39ออกล่างตรงๆนะครับผมงวดนี้ให้มาแล้วนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับผมชุดบนก็จะมีเป็น2ตัวกับ3ตัวนะครับก็คือ2ตัวเป็น38นะครับ38ส่วน3ตัวเป็น238นะครับ238นะครับผมส่วนล่างนะครับผมส่วนล่างพ่อพรให้มาเป็นเลขตัวเดิมนะครับแต่เป็นเลขกลับกันนะครับผม เลขล่างพ่อพรให้ก็คือ93นะครับ93ซึ่งก็เป็นเลขเดียวกับ ของงวดที่แล้วที่ออก39นะครับแต่เป็นเลขกลับนะครับผมก็ครบแล้วนะครับทวนนะครับหวยพ่อพรบ้านดุงนะครับงวดวันที่1มีนานะครับผมพ่อพรให้บน38ส่วน3ตัวคือ238นะครับล่างเป็นตัวเดิมนะครับเป็น93นะครับผม เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผม ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่1มีนานี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ